สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคาโคกระบือตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู เช้าวันที่ 15 เดือนเมษายน 2568 ทุกวันอังคารนะครับ มื้อนี้วันที่ 15 นะครับ เป็นวันสงกรานต์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ตลาดโคกระบือก็บ่มาหลายปานใดนะครับพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเฮาได้รับชมรับเบิ่งนะครับ เข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ นี่เป็นหยังวะ
อันนี้สาวรอแล้วลูกว่าอีดอน อีดอน อีนอนขายไปแล้ว ปิดการขายแล้ว
บ่ครับพ่อ
เสมอตัว
โอ้ เสมอตัว
อีนี่ราคา 41,000
41,000 เนาะพ่อเนาะ 41,000 บาท
สูง 138
สูง 138 เป็นลูก
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย ลูกดอนตัวนี้
ลูกดอน
ลูกเพิ่นลูกที่ใดล่ะพ่อ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะ
ลูกที่สามในท้อง
ลูกที่สามในท้อง ผสมแล้วกับพ่อ
ผสมแล้วพ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันเนาะ
ครับ 42,000 เข้ามาเลย
พ่อเอียงละพ่อนี่
หลานมาแก้วฟ้า
หลานแก้วฟ้านะครับ เบิ่งเอานะครับพี่น้อง
โทรมาเลย
เบิ่ง แม่ลูก ลูกตัวเมีย ลูกกล้วยเผือกนะครับพี่น้อง โอ้ ครับ เป็นตาซื้อไปเลี้ยง เท่าไหร่ก็พ่อนี่
41,000 ครับ
41,000 บาทนะครับพี่น้อง เบิ่งลูก โอ้ ลูกทรงลูกสวยนะครับ
ลูกสาว
ลำโตดีๆ ลูกที่ใดก่อนฮะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
ครับ
ครับ อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับ
092
092
703
703
9560
9560
เอาโทรมาเลยครับเด้อ ควายอยู่หนองบัวลำภู
ครับ อยู่หนองบัวลำภูเนาะ พ่อหยังครับ พ่อ
ห้อยเขียวครับ ห้อยเขียว
พ่อเขียวนะครับพี่น้อง เอา โชคโชคกันหมานครับพ่อ
ครับผมครับ บาดนี้ขึ้นรถ
ของไผเนาะนี่เนาะ ของพ่อบ่เนาะนี่
ว่ามันไปใส่บ่เจ้าของเราคุยเสียไล่ๆ อยู่
เสียเด้อ
เจ้าของบ่อยู่
เจ้าของบ่อยู่เนาะ อ่ะ จะโง่มาใหม่
ยังบ่เห็นตัวทั้งเทียดิ
เบิ่งแม่สาวน้อยๆ ของพ่อบ่ครับนี่
ครับ ของผมแหละครับ
เปิดเท่าไหร่ครับพ่อนี่
เปิดไป 20,000
20,000 บาท แม่สาวนะครับพี่น้อง
รอพร้อม ลูกของเอง ลูกบักยูโรน
<laughs> ลูกบักยูโดนที่พ่อ ลูกบักยูโดน สูงกับประมาณ 120 กว่านะครับ มาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง อยู่ตลาดมื้อนี้ ควายบ่หลายปานใดนะครับ เปิด
เอาแม่ละ เอาซื้อแม่ ซื้อพ่อแม่
พ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
098
098
617
617
7108.
7108เอาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง เบิ่ง กล้วยเผือกนะครับแม่สาว ครับพี่น้อง โชคๆกันหมานครับพ่อ
สองพันพอไงป่ะ เป็นพอหลายเอา 5,000 ไปบ่
เท่าไรล่ะพ่อนี่เท่าไรก็
เพราะว่าไป45,000มันไปก็มาแล้วก็ได้บ่มาตู้ดิ
45,000
45,000อยู่
45,000
ลูกโล42
อัน
ไปมันจะขายดอนเดียวพอลูกหลาไปมีเครื่องตัวเดียวนะคือพอเนี่ย
45,000นะครับ
บ่จ้อยเลย
สูงกับ
วันเท่านั้นน่ะ
ได้ไหมพ่อ
ได้อยู่ลูกหลา
Bây giờ chạy tăng nàyพ่อra.
เอาแค่นั้น
เอาแล้วบ่ซื้อแล้วบ่
ไปที่12เลยไอ้มาลูกไปที่12
โอ้
5,000ลูกหลา
อันนี้เวียดนาม
ไปดูไป
อันนี้
มันตัวน้อยนี่
สิให้42แต่ว่าพ่อ
ควายนี่ควายไม่น้อยจ้อย
พ่ออยากได้อัน45เนาะพ่อเนาะนี่เนาะ45 กล้วยเนื้อนะครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้นะครับ สูง
ได้ลูกไปซื้อมา
สูง150นะครับ เบิ่งหน้าตาแข้งขาครับพี่น้อง เอา เบิ่งเอานะครับพี่น้อง
ไก่ใบเอาตังกินนี่ กิน
ให้ยาสูบพร้อมเอา
<laughs>
ต่อ เอาเลย
ดูไหม
ขอบคุณหลายๆครับบ่สูบยาเนี่ย ไอ้เนาะ นะครับมื้อนี้ได้จักตัวแล้ว
อยู่บ้านได้30ตัวแล้ว
ได้30ตัวแล้วมื้อนี้ ครับพี่น้อง
เอา4,000ลูกหลาเนาะ
บ่2,000มา
2,000ตัวต่อเก่งเนาะ <laughs> เอานี่ครับนี่เอามาเบิ่งเอา
ว่า4,000ไปละ
เอาพ่อฝากเบอร์โทรไปก่อนสั่น
061
061
293
293
7726
7726
โทรเข้ามาหาพ่อหำ
โทรเข้ามาพ่อหาพ่อหำได้เลยครับ
วันพ่อหา
โชคกันหมานครับพ่อ คู่นี่นี่เท่าใดเนาะครับนี่เนาะใส่นอนตะของเพิ่น
ตัวนั้น 18,500 ครับตัวนั้น
ตัวนี้ 18,500 เนาะพ่อเนาะ ตัวนี้นี่เท่าใดก็ 13,500 นะครับ เพิ่นเป็นสายใดล่ะพ่อนี่ บ่รู้สายเนาะ
รู้สายดอก
กะเบิ่งเอาเนาะ อายุได้จักเดือนละพ่อนี่
ที่ได้ปีแล้วล่ะ
ตัวนี้นี่ปีแล้วเนาะ ตัวนี้ปีแล้วนะครับ ตัวนี้
ส้นขวบนี่ล่ะตัวนี้
สิส้นขวบเนาะนะครับ พี่น้องเบิ่ง โอ้ แม่นี่แม่งามๆ นะครับ แม่สวยนะครับ เบิ่งเอา ลำโตนะครับ พี่น้อง ถ่ายรอบๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งก่อน เบิ่งถ่ายนะครับ พี่น้อง แข้งขานะครับ ตัวนี้นี่เท่าไหร่ก็พ่อ ตัวนี้นี่ 18,500 เนาะ ตัวนี้ราคาห้องไว้เนาะ
ก็ราคาขายจะสิได้ส่ำใดบ่รู้เลย
ราคาขายจะ เพิ่นจะให้ส่ำใด เฮาก็ฮ้องไว้เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ว่าเรื่องขายน่ะคุยกันได้นะ
ครับ คุยกันได้นะครับ ตัวนี้ก็ 13
13,500
13,500 ราคาฮ้องคือเก่าเนาะ
ความเว้า ความเว้า
ความเว้านะครับ พี่น้อง เอามาเบิ่ง
กล้วยหน่อยกล้วยใหม่
มาเบิ่งนำพ่อนะครับ สนใจโทรเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
ถือผล
เอา ฝากเบอร์โทรไว้สั่นพ่อ
โทรไปเพิ่นได้ล่ะ บอกเพิ่นนะ
087
087
038
038
6022
6022 นะครับ พี่น้อง มาแต่บ้านใดเนาะ
มาแต่สีชมพู
สีชมพูเนาะพ่อเนาะ เอาโชคๆ กันหมานครับ
ครับ ครับ ครับ
ของพ่อบ่นอนอยู่เนาะ แม่นของพ่อบ่
แม่น
แม่ลูกบ่พ่อ
แม่ลูก
นี่แม่นบ่ลูกเพิ่น
นี่ลูก
อ๋อ ลูกเพิ่นนะครับ เนาะ ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ละพ่อ
แม่
ลูกตัวเมียนะครับ ลูกพ่อใดเนาะ
เอาว่าลูกช้าง
ลูกช้างอุดรเนาะ นะครับ มาเบิ่งแม่เพิ่น แม่สูงหลายปานใดละพ่อ
เท่าไหร่บ่ได้วัดกันไหม
130 กว่า 30 กว่านี่เนาะ นะครับ เปิดเท่าใดละพ่อแม่ลูกนี่
ฮ้อง 20 ปลายน่ะ
20,000 เท่าใดก็
20,000 เท่าไหร่วะ 26,000 26,000
26,000 เนาะ ราคาฮ้องเนาะ ต่อรองได้นะครับ พี่น้อง อันลูกเพิ่นลูกที่ใดละพ่อนี่
ลูก
ลูกที่สองนะครับ นี่ลูกนะครับ ลูกช้างอุดรนะครับ ลูกที่สองนะครับ ตัวแม่เนาะ ตัวแม่นะครับ พี่น้อง ตัวเมียนะครับ อันนั่นแม่สาวน้อยบ่นะ
แม่สาวน้อย
บ่มีลูกเพิ่นบ่
บ่
อันเปิดเท่าใดอันพ่อ
10เท่าไหร่นะสม
เปิดเท่าไหร่ครับ
โอ้ย 12,500 ครับ
12,500 เนาะราคาห้องคือกันเนาะ
ครับครับ
12,500 นะครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
092
092
872
872
8562
8562เพิ่นสึกเอาอย่างน้ำบาน เข้ามาอยากว่าน้ำบ่เนี่ย โอ้ลึงไปเบิดต้นนี้เนาะ
ไปหาแมง
ลึงไปเบิด
หาแมง
เอาไปหาแม่ ไปอยู่น้ำแม่
อีเศร้าหก
รถลึงไปเบิด
อีเศร้าหกไป
ผู้ใดว่ากันไป
แม่ลูก26,000เอา โชคโชคกันหมานครับพ่อ
ครับ
ลูกพ่อเดียวกันตัวเนี่ย
เอามาเบิ่งกันโคมนี่โคมแม่ลูกบ่ครับ
ครับว่างไว้21,500
21,500นะครับ ตัวแม่ลูกตัวผู้เนาะแม่สูงหลายไปไหนเนาะ
สูงซ้ำนี่แหละเนาะคือตัวใดเนี่ย
ประมาณ130นี่เนาะ
เอาประมาณเอารถ
ประมาณเอานะครับพี่น้องฮอดบ่
ออกที่
เท่าไหร่ก็เฮ้อเปิดไว้
21,500
21,500นะครับ ลูกเพิ่นลูกที่ใดน่ะ ลูก
เอาที่ตัวที่สี่ที่ยังไปเลยที
ตัวที่สี่นี่เนาะเอาเฮ้ยเอา
ขาย
เอาได้ขายอยู่ดอกครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะสัน
063
063
342
342
8853
8853มาแต่บ้านไหนเนาะ
หยิบสีชมพูครับ
สีชมพูเนาะเอามือนี่ครับโชคโชคกันหมานครับ
อะไรหยอกกัน
สามตัวนี้ของไผเนาะนี่เนาะพ่อ
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้เด้ออันนี้แม่ลูกแม่ท้องบ่นี่ฮะ
แม่ท้องว่าทับมาหาได้หาเดือนนะ
ทับมาได้หาเดือนเนาะ
ครับ
ทับกับพ่อใดไปเนาะ
เอาทับตัวอยู่หน้าละพ่อพันธุ์อยู่หน้า
โอ้พ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงอยู่หน้าเนาะ
แม่น
อันได้จักเดือนแล้วล่ะ
ว่าได้หาเดือนแล้วจักกันสิแม่นบ่แม่น
ได้หาเดือนเนาะสูงหลายไปไหนเนาะนี่
เอ้าสิบ่ร้อย
30กว่าบ่
30นี่น้อยอยู่บ่ฮะ
30น้อยๆนี่เนาะ
ครับ
ท้องที่ใดเนาะ
ท้องตัวนี้นั่นลูกมัน
หันติลูกแรกบ่
บ่ครับลูกตัวที่สองมันครับ
ลูกตัวที่สองอันนี้ก็สีที่สามบ่
แม่นครับ
ที่สามเนาะแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่เนาะ
เปิดไว้35ครับ
35,000เนาะ
แม่น
ราคาห้องก็ต่อรองได้
ครับว่ากันเบิ้ง
ว่ากันเบิ่งโทรเข้ามาเนาะ
ครับผม
อันนั้นแม่น้อยเท่าไหร่ครับ
แม่น้อย13,500
13,500นะครับ อายุประมาณจักเดือนแล้วเนาะ
สิบ่14 เดือนครับ
14 เดือนนี่เนาะ14 เดือนนะครับพี่น้องและแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
13
13คือกันเนาะ
ครับ
13,000 บาทนะครับก็สิประมาณอายุสำคัญนี่เนาะ
ครับ
ส่วนสูงก็สิประมาณ120กว่านะครับพี่น้องฝากเบอร์โทรไว้ในสันครับ
063
063
054
054
0340
0340เนาะ
แม่นครับ
มาเบิ่งเอานะครับอยู่ตลาดนัด อำเภอศรีบุญเรืองครับพี่น้อง ครับ กล้วยบ่หลายปานใดพอได้เบิ่ง <laughs> ครับ
พอได้มาอ่านกัน
พอได้มาอ้างกันมื้อนี้เอาโชคๆกันหมานครับ
ครับผม
ห้อยเท่าไหร่ครับนี่
ครบสามบ่
โคมสามบ่
ครับ
โคมสามนี่เท่าไหร่น้องเปิดไว้
เปิด42,000ครับ
42,000เนาะลูกเพิ่นบ่ลูกเพิ่นเบิดบ่
ครับ
อันตัวผู้นี่เป็นลูกที่ใดเนาะ
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ
เขาจะได้ลูกสอง
ตัวน้อยเป็นตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะ นะครับ ตัวแม่นะครับ อันตัวแม่นี่ลูกที่สองบ่
ครับ
อันแม่สูงหลายปานใดเนาะ
37บวกหรือเปล่า
137บวกเนาะ นะครับพี่น้อง
ผมบ่ได้วัดเบิ่ง
บ่ได้วัดเบิ่งเนาะโคมสามเท่าใดก็เหรอ
42,000ครับ
42,000นะครับโคมสาม นะครับเบิ่ง เบิ่งหน้านะครับพี่น้องนี่ อันนี้ลูกตัวผู้อันนั้นตัวแม่ตัวน้อยอันตัวแม่ ตัวใหญ่นี่กับตัวผู้นะครับ โคมสาม 42,000นะครับพี่น้อง มาเบิ่งเอา ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
064
064
806
806
8753
8753มาแต่บ้าน
หนองไผ่สูง
หนองไผ่ศูนย์นะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาโคมสามนะครับอยู่ตลาดนัดนะครับพี่น้อง สนใจโทรเข้ามาหาห้อยเพิ่นนะครับ อ่ะโชคๆกันหมานครับ มาเบิ่งมาชมเอานะครับพี่น้อง ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ให้อาทิตย์น้ำเนี่ยเด้อครับพี่น้อง สุดท้ายนี่สวัสดีครับ